ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ได้ชมพระเครื่องรายการนี้แล้ว FC คงจะทราบดีว่าเข้มขลังและคมชัดขนาดไหนนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญสำคัญขององค์เกจินะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเทพปภากโรนะครับ วัดบ้านสะภู ตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปี 57 ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญทรงเสมานะครับ สวยมากๆนะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อเทพปภากโรเต็มครึ่งองค์นะครับ และมีอักขระยันต์ปรากฏอยู่ 4 ด้านนะครับ ตามที่ FC เห็นแล้วก็ด้านล่างจะด้วยข้อความหลวงพ่อเทพปภากโร เป็นเหรียญรูปทรงเสมาด้านบนมีอักขระยันต์ปรากฏอยู่ 3 อักขระยันต์นะครับ และมีลวดลายตามที่ FC เห็นสวยมากๆนะครับ มีลายกระหนกโค้งนะครับขึ้นข้างบนและโค้งลงมาตามที่ FC เห็นนะครับ ผมพลิกไปด้านหลังเหรียญเสมาเหรียญนี้นะครับ ตรงขอบก็คมชัดมากๆประทับยัน5หรือยันพระเจ้า5พระองค์และมียันด้านบนอีกนะครับนำด้วยยันนะนะครับ และจะด้วยข้อความด้านล่างวัดบ้านสะภูตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษพ.ศ. 2557 นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทรงเสมาที่สวยเข้มคมชัดมากจริงๆนะครับ FC ดูผมไม่ต้องอธิบายมาก FC เห็นก็ไม่ต้องบอกแล้วว่าคมชัดและเข้มขลังขนาดไหนนะครับ FC ผู้ที่มีศรัทธาในหลวงพ่อเทพปภากโรนะครับหรือว่าเป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับ ผมเชื่อว่าเหรียญนี้จะเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังศรัทธาให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ